สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์เสียนนกเขาใหญ่ทุกคนนะครับผม วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับนกเขาใหญ่เดอะมูฟวี่นะครับผม ปลาสตูดิโอ เมื่อนี้ มีคุณลุงคนมารับนกจากอาจารย์นะครับผมเมื่อวานไปส่งโอ้ ช่วงนี้นก เล่งขนาดเลยว่ะ เมื่อวานนี่ก็ เอาไปส่งพนมสารคามครับแปดเดียวแสงเสา ไม่หนีมาเอา นี่ครับผม โอ้นี่กำลังเห็ดอุปกรณ์อยู่นี่ ตาสวัสดีครับ
ครับดีครับดีครับ
มาอันนี้คุณตาทำอะไรครับเนี่ย
ก็มา หานกไปเลี้ยง
โอ้หานกไปเลี้ยงนะครับ
ครับครับ
ครับผมเลยมาติดต่อเนาะ
ครับ
ทีมงานหรือวูบี้อาจารย์วิชาญครับอาจารย์แจ้สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ยหนาวหนาวเนาะวันนี้เนาะ นี่ครับ อาจารย์วิชาญ อาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่อาจารย์กำลังแต่งกรง
ครับผมรับแจ้งตรงกับคุณตาครับ
ให้คุณตา นี่กรงตามาอีกทีนี่
ครับครับครับเองครับ
ต่อมาอีกครับ
โอ้ โหกรงเนาะคุณตามีกี่ตัวนี่
ไม่มีเลย
เอาละ
เป็นตัวแรกในชีวิต
เอาคิดอยากจะเลี้ยงเตี่ย
ไม่เคยเลี้ยง เคย
คุณตา
เลี้ยงแต่นกหัวจุก
อ๋ออันนี้คุณตามาจากไหนครับเนี่ยโทษทีครับ
ที่อยู่อนุช
อ๋ออ่อนนุช
ครับ
คุณตาชื่อ
ผมสมศักดิ์
ครับผมอ่อนโอ้ยอ่อนนุชผมก็เห็นนกเขาเลี้ยงเยอะเลย
ครับครับ
ตามไอ้นะผมอ่านไปนั้นผมไปคลินิกไปหาหมอ
ครับ
อ่อนนุชมี พอจะมีที่ต่อไหมครับทางโน้นที่คุณตาเห็นอยู่
มันที่ผมจะเอาไปเนี่ยมันชอบมาเกาะเสาไฟบ้างเกาะต้นไม้ข้างบ้านอะไรเงี้ย
นกเขาใหญ่เราเนี่ยนะกุ๊กกูกุ๊กกูเนี่ยนะ
ครับแต่ผมมันก็หายไปนะ
อ๋อ ครับผม
เพราะว่าคุณผมอยู่ไม่ค่อยมีคนเลี้ยงเขาไปเลี้ยงที่นึง
ไหนคุณตาตัวไหนเนี่ยเจ้าไหนไปเนี่ยวันนี้ โอ้
เลือกไปเป็นให้เขาเลือกให้
ครับผม
วางใจกัน
นี่ครับนี่แหละ
จดผู้กับกล้ากันนะ
เตี้ยตัวนี้ตินวะ
เออ โอ้เกี่ยวหรอก ไม่ใช่
จะกุ๊กเนี่ยอาจารย์
กุ๊กเดียว
ลูกเดียวตินวะ
เที่ยวกับไปสองไงสองก็ เอาไปใส่คนเนี้ยเก็บแบบเทียแล้วขันกับกล้า
ขึ้นลองเบิ้งแล้วมั้
แต่ว่ายังไม่ทันออกไกล ตาเรา คุณตาคงจะ ฝึกแถวบ้านเนาะ
ครับแถวบ้านไม่ไปไหน
ไปไหนไม่ไกลได้ก็ เอาอย่างนี้ไปก็โอเคแล้วมันขันอยู่แล้วแหละแต่นกขาดขนนะ ขาดขนอยู่ เย็นเย็น
ต้องไปเลี้ยงสักพัก
บรรยากาศหนาวบรรยากาศดีครับมื้อนี้
ร่ม
อ๋ออาหารอุดมสุขมีเนาะ
นี่ ให้ลูกชายไปซื้อมาทีละร้อยเลยเตรียมไว้ มันจะได้ไม่ต้องไปซื้อบ่อย
เรื่องซื้อบ่อย
มันลงมาเล่นหน้าบ้านคุณตาเตียนกแถวนวลอ่อนนวล
ครับกลับมันมาเรื่อย
แบบนี้นี่แบบนี้ก็มานี่
มันได้ยินเสียงทางนี้
นี่ครับมาเที่ยวเล่นนี่ได้ยินเสียงก็มาแบบนี้
ไปเรื่อย เอาเมื่อกี้ยังมีก่อนที่ลง
โอ้อยู่ในป่านู่นตานู่น
หลุดไปเลย
ปลานู่นข้างหลังตึกนะครับเนาะ
เข้าไปไม่ได้เป็นน้ำ
มันเป็นน้ำ
มันได้ยินเสียงมันเรียกกัน
ครับ
ถ้าเราไม่มีไม่เลี้ยงเด็กไม่มี
เสียงเพราะนะครับเนาะ
ไอ โรงเรียนใกล้ๆบ้าน แต่ก่อนมี ยามรปภมันเรียก โอ้โหแล้วมาลงสนามจังเลย รปภมัน
นี่ครับผมนกอ่ะโอ้มูนี่บรรยากาศไหม
มันไปห้ามอะไร
บรรยากาศลมมีดีเลยมูนี่ นี่เสาร์วันจันทร์ ว่านี่ไปพนมสารคามมา เอานกไปเราไปซิโอ้ผมมีคนนกพี่น้องเลย เรียกว่าเลยเห็ดคลิป ไปพ่อลุง พอดีลุงเรามาขี่มอไซค์ผ่านมาก็ลังวางคนเนียด ลุงว่า นกว่านลุงเยอะว่าสั่นว่าเข้าไปหาลุงมิดจัดอยู่หันเลยอยู่ลำลุงเลยว่านนี่บ่ได้ต้อนนกเลยว่านนี่ นี่ครับผม อันนี้นกส่วนหนึ่งนะครับ อยู่ข้างไหน ก็เก่าเดิมๆ
ตาทำงานแล้วครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ใช้เงี้ยไปเนี่ยอาจารย์
ครับ แล้วก็
ใช้เงี้ยใช้น้ำมันว่าครบเสร็จเด่นบ่
ให้เล่าแล้วอยากเราเห็นเลย
เฮ็ดให้เลย ตัดออกหน่อย นี่ครับผม
เราหานกกัน ทุ่มราคาเราก็ว่ามันแพงนะ
คุณตาเคยไปหาแล้วติ เคยไปหานกแล้วใช่ไหมครับที่อื่นเคยไปดูกับเขามั้งยัง
โอ้ไม่เคยเลยนี่ครั้งแรกเลย
อ๋อ
แล้ว
แล้วคุณตารู้ได้ยังไงว่าตรงนี้มีนกอ่ะ
ก็ดูใน YouTube
อ๋อติดตามช่องอยู่ใช่ไหมครับอ๋อ
ครับครับผมชอบดูไง
ครับผม
คือ
นี่คุณตาจะออก
ครับผม
YouTube แล้วก็จะลงแล้วนี่
เนี่ย
ครับครับ
ผมจะลง YouTube ให้คุณตาเนี่ย
ครับผมครับผม
เขาจะลงแล้วนะเพราะสัมภาษณ์ไง
ครับผม
ครับ
ใส่ดินใส่อาหารทั่วไปนะครับตามสูตร
ไม่เป็นให้เขาสอน
อ๋อครับใช่ใช่ผมก็ไม่เป็นเหมือนกันผมก็มา
ให้เขาสอน
ปรึกษากับอาจารย์แจ๊แหละ
ก็ถึงบอกว่าที่ผมเลือกเขาเพราะว่าผมเชื่อเขา
ครับผม
คือผมเป็นคนตรงไปตรงมา
ใช่ครับใช่
ไปเจอคนนั้นเขาหลอกเราก็ไม่รู้
อ๋อครับผม
ก็ยังเล่าให้ฟังไอ้ไปซื้อยางรถยนต์อ่ะ
ครับ
ผมขอบ14มันเลิกผิดแล้ว ไอ้เพื่อนบ้านบอกโอ้นี่
<laughs>
ของผมนี่ใหม่เลยผมไปเปลี่ยนยางใหญ่
ครับผม ครับ
ผมดูดอกมันดี
ครับ
ปรากฏว่าไงไหมไปให้ร้านร้านบอกลุงไปเอามาได้ไงเนี่ย บอกทำไมเอาขอบมันร่อนหมดดูขอบข้างใน
อ๋อขอบ
เห็นที่ลวดเลย
ครับครับผมหัวขอบใน
ที่ติดรถลุงนี่ยังดีกว่า
ใช่ครับ
เห็นหน้าอยู่ทุกวันคุณยังทำอย่างนี้
ใช่ใช่ ขอบตรงนั้นมัน
เพราะ ความซื่อ
ข้างในมันตรงรับขอบกระทะใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ดอกมันดีอยู่แล้ว
เอ้า ไอเราไม่รู้
<laughs> ใช่แทนที่จะบอกว่าไอ้ดอกมันมีอยู่อย่างเงี้ยแต่ข้างในมันจะอย่างเงี้ยถามช่างดูนะตานะครับผม
แล้วดูแต่ดอก เฮ้ยมัน คนเราเนี่ย บ้านอยู่ติดกันนะ มันยังทำอ่ะ
ครับผมใช่ครับ
ทีนี้ ไอเราก็ช้ำใจเราเนี่ย คนเราคนซื่อเนี่ยเป็นอย่างนี้
ครับผม
เขานึกทำไมมันไม่กลัวบาป
โอ้ยตังค์ก็จะหาได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์เนาะทุกวันนี้ยิ่งมาเจออย่างนี้ใช่ไหมตาไหม
โอ้ใช่ แล้วมันเจ็บใจเสียใจ เออ
เวลาผมยังไม่ได้วิ่งรถยังจอดแยกอยู่นั่น
เมื่อ ในหลวงผมก็ใส่แว่นนะ
ครับ
ไม่ใช่ของปลอมนะ
ของ ของแท้ใส่เหมือนกันใช่ไหม
แต่ยางคนปลอม เนี่ยผมยังบอกแก
ครับผม
อาจารย์ชาญบอกว่าเนี่ย ผมเจอแบบนี้แล้วถึงบอกว่าเราก็ไม่เว้นให้เขา
ครับ อ๋อ อาจารย์ติดไอ้ดูใน YouTube
ครับครับ
อ๋อก็เลยเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่ไกลแล้วอ่อนนุชของเราก็ใกล้ๆนี่เอง
ครับมันไม่ไกล
ใช่ครับผม ตรงนั้นมันมีที่โล่งที่ป่าย
ทีนี้ผม
ตาก็ขึ้นเลยใช่ไหม
มีปัญหาคือเราไม่เคยเข้ามา
อ๋อ
เข้าไม่ถูก
ครับผม
หลงเมื่อกี้ก็วิ่งเลยตลอด
ครับผม
ย้อนกลับมา
นี่ครับมีนกมาเล่นเลยวันว่างๆก็ขับรถมาเล่นนี่ได้ก็มาเล่นเนี่ย
ครับครับ
ของผมก็อยู่ตรงนู้นนะของผมมุมนู้นน่ะ
โอ้นะครับครับ
ทางเข้ามารถตู้ผมนอนในรถตู้น่ะ
โอ้
ผมก็นั่งเรียนทำเนี่ยทำจะทำที่ไอ้ที่ห้อยแบบนี้แหละ
ครับครับ
เพราะว่ามันห้อยละเกะละกะนี่ครับ
ครับ
ถ้าเราทำดีๆมันก็สวยพูดถึงใช่ไหมครับ
ครับครับ
เนี่ยงูเยอะ
โอ้งูต้องระวังนะ
ขึ้นมาที
ผมเลี้ยงนกไอ้ sun conure
นกอะไรครับ
sun conure นก
แบบไหน
ต่างประเทศตัวเหลืองๆนกนำเข้านะ
อ๋อ
นกเมืองนอก
ครับผม
เสร็จแล้ว ซื้อมาคู่หนึ่งตั้งแต่เล็ก
ครับ
เริ่มใหญ่แล้วออกไข่แล้ว
ครับ
แต่ยังมันเป็นไข่คาบ
อืม
ปรากฏว่าไงไหม วิ่งไปดูแต่มันเหลือตัวเดียว ไม่ลงจากในรัง ไปเขี่ยได้ในงูอยู่ในนั่น
โอ้โห
นี่ท้องอย่างนี้เลยแล้วงูออกไม่ได้เพราะว่า
มันติด
ติดตะไคร่ออกไม่ได้
อ๋อ
ท้องมันใหญ่
ครับ
นี่ลายหญิงนี่
นี่ตัวสำคัญสำคัญเลยงูนี่แหละสำคัญสุด
เออ
แมวไม่เท่าไหร่ ครับผม
แล้วแมวเข้าไม่ถึงแต่งู
ครับผม
มันไวแล้ว
ครับ
เป็นงูเหลือม
โอ้นี่เหมือนกันครับ
ขนาดผมก็อยู่ริ
ฮะ
มถนนซอยนะ
ครับ
โอ้ครับ
มันจะมีข้าวกล้องด้วยนะ
ครับ
ถุงละ25 บาท แล้วก็หัวอาหารเขาเล็ก
อืม
แล้วก็ไอ้
ครับ
ข้าวเปลือก
ครับ
ผสมกันแล้วก็ดินอย่าลืมใส่ให้มัน
สามอย่าง
ถ้าไม่มีตัวนี้ไม่ได้นะ
ต้อง ครับ ต้องถาม
เออ
เขาจัดให้ครับ
ครับ เอ๊ะกล่องเราไม่มีกล่อง
มีกี่อันตากองกตาเนี่ยเนี่ยตัวข้างล่างเอาดีงูชอบขึ้นเด้องูเด้อ
ต้องไปต้องหาไอ้ตะไคร่เนาะ
โอ้ครับ
ครับครับ อืม
ตะข่ายมันก็ไม่พอยังไม่ได้ออกไปทำงานยังไม่ได้วิ่งไปดูเลยครับนี่ตะข่ายมันมีตาเนี่ย
ว่าอย่าลืมเอาเศษผ้าใส่กับมีดให้มันนะ
อ๋อมันต้องมีไอ้ ที่รองที่นะ
ครับตา
เงี้ยที่
นั่นอ่ะใบละเท่าไหร่ใบละ20 บาทแบบนั้นตัดแล้วก็ตาก็เนี่ยแบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ย
โอ้ครับครับเป็นถาด
เนี่ย เอามาวางใส่แล้วก็เจาะ
ครับครับจะเออ
ครับผม ใช้ไอ้อะไรหัวแรงอะไรก็ได้ร้อนๆจิ้มจึ๊บจิ้มจึ๊บแล้วเราก็เอาลวดร้อยนี่ครับที่มันอยู่นั่น ง่ายครับมันเลี้ยงง่ายนกเขามันนี่เหมือนอย่างอื่นเนาะ
ครับ
นกเขานกอันเนี้ย
ไอ้นั่นมัน เป็นลูกของนี่นะ
ไม่ใช่ครับอันนั้นนกที่เขาเรียกกันนกเฉลยนกที่ต่อมาได้ครับ
อ๋อครับ
เราก็เอา มาเสร็จแล้วก็เอามาคัดแยกว่าตัวไหนเสียงดีไหม
อืม แยกอีกที
นี่ครับมันก็เป็นขั้นตอนไปเรื่อย
ยังก็เรียกเลี้ยงรวมได้
ครับ เนี่ยเราก็เอามาเลี้ยงโอ้ยงูกินไปเยอะเลยงูมันแทรกเข้ากินน่ะหน้าฝนน่ะ
เนี่ย
หน้านี้มันรอดอยู่หน้าฝนน่ะเดี๋ยว
อยู่ใกล้ป่านี่ชอบ
ครับ
นี่นะคุณลุงอาจารย์เจ้าของคลิป
ครับครับ
ของช่องครับมีอะไรก็ติดต่อติดตามนะ
นี่ ที่คุมใช่ไหมผมมีไอ้นั่นร่ม
มีเหรอ
เอาร่มมาไอ้เป็นผ้าร่มอ่ะไอ้
อ๋อใส่นี่นะใส่แค่นี้นะ
ผ้าคลุมอ่าครับครับ
อ๋ออันนี้ให้คุณตาเขาทำเองก็ได้เผื่อแกมีผ้าสวยๆ
แล้ว ติดตามเองนะ ผ้าสวย
แล้วก็ใส่กระเทียมตรงนี้ก่อนนะตาเนาะ
ผมใช้ร่ม
ครับอ๋อนี่คุณตามารถนี้ใช่ไหม
คลุม ครับครับ
อ๋อครับผม
ไอ้นี่ใส่น้ำใช่ไหมช่องนี้
ใส่น้ำครับ
นะ
เดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวไปถึงว่าอย่าลืมใส่ตัวสองใส่กรงก็ทำแบบนี้นะ
ครับครับ
ไปนะลูกไปอยู่โน่นนะให้ตามีโชคมีลาภ เดี๋ยวมีชัยไปอยู่ที่ตาเขา
ตั้งชื่อใหม่ชื่อนำโชคเลย
ไอ้น้ำโชคเลย
นำโชคเลยครับเปลี่ยนชื่อคุณตาตั้งชื่อเลยเจ้านำโชคครับผม
ไปเข้าไป เข้าไป นิดเดียวตัวนี้
ไปลูก
ผัดผลหน่อย คู่ดีดี
กูดีวะ
คู่ตัวคู่ค่ะ
เตี้ย
ตาเห็นแล้วขันความเหี้ยทั้งคู่
นี่เขาง่ายๆครับโอ้ได้บ้านใหม่สวยด้วย
คนทางก็สวย
เอาลวดผูก สวยเลย แมวก็สำคัญนะแมวอ่ะ
มันผัดขนหน้าตานะแต่ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เกี่ยว
ครับ
สวยเนาะหุ่นดีจริงๆเลย ถ่ายรูปมันกัน ครับผม
แล้วเอาอะไรใส่อีกตัวนึง
กล่องก็ได้ไม่กล่องก็ได้
กล่องใส่
เป๊กตัวนี้อาจารย์ส่งตัวนี้
เอาให้เราจำให้เราตัวนึง
พอถ้าใส่ คนมันตีกัน
ครับ
เดี๋ยว
เอานกไม้แล้วตัวนึงเตี๋ยกล้องไม่มี
มันไม่งั้นไม่มีเพื่อน
ครับผมใช่ต้องหาเพื่อนให้เขาด้วย
โอ้มันไม่มีเพื่อน
ครับผม นี่ครับนกโอ้อย่างสวยเลยตัวนี้สวยครับนี่ มานี่ไม่มีผิดบังนะครับคุณตานก
ครับ
ดีเนี่ยมัน
ก็ผมเชื่อใจไอ้อาจารย์
ครับผม
ติดตามอยู่ ก็อย่างที่ว่าผม ส่วนมากจะเจอไอ้คนแบบนี้แล้วผมจะ โกรธมากเลยเราขี้สงสารคน
ครับผม ครับ
เราช่วยคนอะไรคนผมก็ช่วยเขา
ครับผม
ทีนี้ไอ้คนอื่นมันไม่เหมือนเรา
ฮะ
บางคนมันได้เอาเปรียบคนแล้วมันก็ผมเบาใจนะมนุษย์เป็นแบบ
ครับผม เนาะอย่างว่าเนาะ เขาอย่างนี้เรามันก็อยู่ไม่นานนะครับพูดถึงแล้วจัง
ถ้าเขาดีเดี๋ยวเราก็ต้องมา
ครับผมใช่ครับ
แต่ถ้าเรา เลิกกันนะคนเดียว
ครับผมหนเดียว ครับผมโอ้กินข้าวแล้วตอดข้าวแล้วนะ ส่วนใหญ่นกมาจากทางโน้นนะครับนกทางมาจากสังสารคามเลยนี่
ครับ
ครับผม นี่ครับ ส่งไปหลายตอนเมื่อวานก็ไปส่งเนี่ยวานเนี่ย ไปนู่นเลยพนมสารคามผมเนี่ยวานเนี่ย
อ๋อ
ไปส่งยันนู่นในระวานนี่
เออ
<laughs> ครับผม
บริการส่งเลย
แล้วก็จะไปต่อโอ้ยนกหาไม่เจอเลย เงียบ มันเราไม่รู้จักถิ่นใช่ไหมครับ
ใช่
เขาต้องเจ้าถิ่นเขาถึงจะรู้ว่ามีนกอยู่ตรงนั้นตรงนี้เราไปแบบสุ่มโอ้ยเอาไปขึ้นนั่งรอแป๊บนึงก็เลยไม่ไหวก็กลับเลย เพราะว่าเราไม่รู้ถิ่นมันต้องไปดูตอนเช้าไปดูหมายที่เขาเรียกกันไปดูหมายก่อนว่านกตรงนั้นตรงนี้มีไหมครับ ยังไงก็ขอบคุณคุณตามากนะครับ วันนี้ครับผมขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับครับโชคดีครับ
ครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวอาจารย์ไปหากล่องมาใส่นกอีกตัวให้คุณตานะครับผม เรียบร้อยครับเดินทางความเดินทางครับผม นกความเดินทาง ครับ เมื่อหันหน้าเสียวมาออกมาใส่เนาะ นี่ครับผม อาจารย์สมบูรณ์หยุดว่ามือเนี่ย นะ หยุดงานว่าเจ้ามาเนี่ยไปหายิงหนูกว่า
อยู่ตัวเลย
นี่ทีมงานเนี่ยผมทีมงานหรือมุกเก
เดี๋ยว เสียบ่หน่อยเนาะ
ฮะ
หาเงินขึ้นตัว
เสียยังเสียไฮโล
เลขนี้ เลขนี้
<laughs> ก็เว้น
เลขตีเนาะ
ครับผม
เมียก็ได้เนาะ
ครับผม